พี่ตอบถูกว่าผมขายอะไร ผมจะพาพี่ไปซื้อของใช้จำเป็น3อย่างอะไรก็ได้ พี่เล่นไหมครับ
จ้ะ
<laughs> ทรงแบบเนี้ยพี่ว่าผมขายอะไร ถามพี่ผู้ชายนะครับ
ขายประกันด้วยดูการแต่งตัวมันคุยเก่งด้วย
ยังไม่ใช่ครับ ผมให้อีกรอบหนึ่งขึ้นต้นด้วยน้ำ
น้ำพริกเหรอ น้ำพริกหรือเปล่าครับ
เฮ้ยถูก ผมขายนะพี่เขาโตของใช้จำเป็น3อย่างอะไรก็ได้ ขอยืมตัวแฟนพี่หน่อยนะครับ ไปครับ
จ้ะ
ของใช้จำเป็นอย่างแรกคืออะไรครับพี่
ข้าวสาร
ข้าวสารปกติพี่ทำกับข้าวกินเหรอครับ
ค่ะทำกับข้าวกินเอง
แล้วกินกับอะไรบ้างครับส่วนใหญ่
ปลานึ่งต้มยำน้ำพริกก็กิน
นี่ถ้างั้นเดี๋ยวลองชิมน้ำพริกผมด้วยนะได้ไหมฮะ
จ้ะ ได้
พี่เลือกได้เลยครับโทษนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยค่ะจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อยผมชื่อเกมนะครับ อันนี้ดีสุดไหมครับ
มันก็ดีเหมือนกันนะแต่นี่จะนุ่มกว่า
อันนี้นุ่มกว่าใช่ไหมแล้วหนึ่งถุงเนี่ยพี่น้อยทานได้นานไหมครับ
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อันเนี้ย2 เดือน
เยอะจังเลย
ไม่เยอะครับพี่น้อย
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับอย่างที่สองคืออะไรครับพี่น้อย
เป็นน้ำมัน
ทำไมน้ำมันพืชถึงจำเป็นกับพี่น้อยครับ
ก็ใช้ทุกวันประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
อันเนี้ย2 เดือน อันนี้อีก2 เดือน หรือเป็นลังเลยไหมพี่น้อย
ยกเป็นลังเลยเหรอมันไม่เยอะเกินเหรอ
ทานหมดนะเป็นเดือน <laughs> อีกลังนึงครับ จะได้อะไรขอบคุณครับพี่น้อยขอบคุณและอย่างสุดท้ายที่จำเป็นสำหรับพี่น้อยคืออะไรครับ
ขอบคุณค่ะ เอาชูรสดีกว่า
อ้าว
ค่ะ
ได้ครับพี่น้อยนี่ครับพี่น้อยพี่น้อยเลือกเลยฮะ
เอาห่อเดียวเนาะอันเนี้ยใช้ได้2 วัน
2 วันนี้เหรอ
ใช่ประกอบอาหารด้วย
ไว้ค้าขายด้วย คือถ้าขาดอันนี้คือมันจะไม่แซ่บเหรอครับ
ไม่แซ่บไม่อร่อย
แต่ฮอตโตะผมไม่ได้ใส่อันเนี้ยแต่อร่อยเหมือนเดิม งั้นอย่างนี้ครับพี่น้อยพี่น้อยว่าสินค้าใหม่ที่ผมจะขายอ่ะพี่น้อยว่าเป็นสินค้าอะไรถ้าพี่น้อยตอบถูกนะเอาไปอีก
อะไรอ่ะพวกที่ออกกำลังกายอ่ะ
เฮ้ยใกล้เคียงครับพี่น้อยเกี่ยวกับสุขภาพแต่ยังไม่ใช่ครับไม่เป็นไรพี่น้อยไปเอาอีกอันนี้เหรอครับพี่น้อย
จะใช้ได้1 วัน
เอาไปได้หลายวันเลยครับพี่น้อยอีก
จ้าน้ำปลาขวดใหญ่ใช้ทุกวันอันนี้
พี่น้อยหยิบได้เลยครับ เอาอีกครับ
จะใช้ทุกวันอันนี้
เอามาเลยฮะพี่น้อยครับแล้วพี่น้อยขนกลับได้ไหมนะ
ฮะ เดี๋ยวโทรให้ลูกชายเอารถพ่วงมาใส่เอา
ไม่เป็นไรไปส่งพี่น้อยด้วย ของใช้จำเป็นจริงๆแล้วมีลูกค้าชาวต่างชาติด้วยไหมครับที่พัทยาเนี่ย
มีเขาจะมาซื้อตำไทย
น้องเขาบอกน้องเขาเพิ่งดูคลิปมาฝากเคาะใจให้พี่ด้วยนะพี่น้อยมาถ่ายรูปด้วยกันขอบคุณมากนะครับพี่น้อยครับงั้นอย่างนี้ได้ไหมมีอะไรที่คุณลุงเขาอยากได้ไหมครับเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์คุณลุงกันต่อ
ค่ะ ลุงแกอยากได้พัดลมนี่แหละ
พี่น้อยเลือกเลยพี่น้อย12 นิ้วเหมือนกันพี่น้อยเอารุ่นไหนอันนี้เขาน่าจะเซอร์ไพรส์ไหม
น่าจะสบายนะเพราะว่าแกชอบ
พี่น้อยกาน้ำร้อน
เอาหม้อหุงข้าวดีกว่า
พี่ ต้องดีสุด
ภูมิใจมากเลย
<laughs> ขอบคุณนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์คุณลุงเมื่อกี้ได้ความรู้จากพี่น้อยมาว่าน้ำปลาเนี้ยมันจะไม่เค็มเท่าน้ำปลาสีขาว
ใช่
พี่น้อยครับเซอร์ไพรส์แฟนพี่ต่อ
<laughs>
<laughs> พี่พงษ์ฮะพี่น้อยมีอะไรให้พี่พงษ์ด้วย เขาบอกว่าพี่พงษ์อยากได้ ใช่ไหมครับพี่น้อยเขาจัดมาให้แล้วครับพี่ขอบคุณครับผมเอาไปส่งให้พี่พงษ์ที่บ้านเลย
ขอบคุณครับ
เห็นคนเข่าใช้ถุงหนึ่งว่าสิเอาถุงหนึ่งนะแล้วคนมาจึงว่า
พี่พงษ์พี่น้อยช่วยด้วยเหรอฮะเหรอฮะ
ก็ไปเห็นท้ายรถแล้วมันตะลึงเลย
พี่พงษ์บอกว่าฮอตโตขายแค่ในออนไลน์เหรอตอนนี้วางแค่ออนไลน์ครับพี่พงษ์เดี๋ยวต่อไปอาจจะมีในออฟไลน์พี่พงษ์ช่วยผมชิมหน่อยได้ไหมพี่ต้องสัญญากับผมนะว่าพี่พงษ์จะพูดความจริงห้ามอวยผมเพราะพี่พงษ์ขายของกินอยู่แล้วเราต้องบอกความจริงกับลูกค้า โอเคอะไรนะพี่พงษ์
น้ำพริก
น้ำพริกไอ้นารูโตะ
ฮอตโตะพี่พงษ์ฮอตโตะผมให้พี่พงษ์ช่วยชิมหน่อยน้ำพริกฮอตโตะ
อ๋อ
อันนี้ของผมเองเคยเห็นไหมฮะ
ฮอตโตะไม่เคยครับผมแค่เห็นเจ้าแรกเลย
พี่พงษ์เอาเลยฮะ
มันเป็นแบบคล้ายๆ หมูกระจกอร่อยนะ
อืม
แล้วมันจัดจ้านนี่ครับผม
อันนี้เอาจริงๆนะครับ
อร่อย
ใช่
อืมอร่อยกรอบด้วย
แต่เผ็ดไปนิดนึง
รีวิวจริงๆมันจะเผ็ดหน่อยแต่ฮอตโตะผมนะคีโตนะใช้น้ำตาล erythritol ให้ความหวานเป็นน้ำตาลสุขภาพพี่พงษ์
กินกับข้าวสวยก็อร่อยนะ
ใช่ไหมไข่เจียวร้อนๆกินกับฮอตโตะอะ
ข้าวสวยร้อนๆเดี๋ยวเพิ่งกลับเดี๋ยวให้กินส้มตำ กินกับฮอตโตะอร่อยมากเลย
ได้เลยใช่ไหมพี่
ครับผม
สูตรทำส้มตำไงให้แซ่บบอก
สูตรมันอยู่กับปลาร้านะครับ
น้ำปลาร้าที่เราต้มไง
ปลาร้าถ้าปลาร้าอร่อย ครับ ฮอตโตะครับโรยด้วยฮอตโตะด้วยครับ
เอ้
นี
ย
่ ร่วมกับฮอตโตะ
เท่าชิมฝีมือตัวเองหน่อยพี่น้อย
นะ กินทุกวัน
อ๋อ
แซ่บ
อร่อยมากขนมจีนไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่พี่น้อยอันนี้
ให้กินครับผม
กินไม่เป็นไร
โอ้ ยผมเกรงใจของซื้อของขายเดี๋ยวผมอุดหนุนนะเนี้ย
อืม
เพื่อจะกินขนมจีนบนรถนะ
ท้อง
มันเยอะเกินไปพี่ผมต้องจ่ายตังค์แล้วผมให้พี่พงษ์พี่น้อยอีกตังค์เอาไว้กินตอนเย็น
ขอบคุณค่ะ
มันแซ่บจริงครับ อร่อยอ่ะกินกับข้าวสวยมันก็อร่อยนะ
ค่ะ
ขอบคุณลูกค้านะครับที่ support น้องฮอนโตะนะครับผมเลยมีกำลังที่จะมาส่งต่อพี่พงษ์พี่น้อยต่อไปค้าขายเฮงๆรวยๆนะครับพี่มั่งคั่งร่ำรวยขอบคุณครับ
ค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ